สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cynthia Drawing อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาสอนเรื่องการใช้ clippingmask หรือว่าการตัดออกนั่นเอง ซึ่งเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราวาดรูปได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นค่ะ การตัดออกอธิบายก็จะประมาณว่าเป็นการตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูกันนะคะ เราจะวาดรูปฟักทองหนึ่งรูป แล้วจากนั้นเราจะเติมรอยบากลงบนตัวฟักทองด้วยสีเหลืองเข้มค่ะ หลังจากวาดฟักทองเสร็จแล้วให้กดเพิ่มเลเยอร์ใหม่ เพื่อเอาไว้ใช้เป็นเลเยอร์วาดรอยบากนะคะ เมื่อวาดรอยบากแล้วจะเห็นว่ามีเส้นที่เกินออกมาจากตัวฟักทองอยู่ เราสามารถลบได้ตามปกติอย่างที่เราเคยทำมาตลอดนะคะ ก็ค่อยๆลบไปทีละเส้นทีละเส้น แต่เราสามารถใช้วิธีที่ง่ายกว่านั้นได้ค่ะ นั่นก็คือกดการตัดออกนั่นเอง เห็นไหมคะ หลังจากกดการตัดออกแล้วเส้นที่เกิดออกมาจะถูกลบหายไปทันที เพราะว่ามันถูกตัดออกไปแล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะลองสาธิตอีกรอบนะคะ โดยรอบนี้เราจะลองไล่สีบนตัวฟักทองค่ะ กดสร้างเลเยอร์ใหม่และระบายสีบริเวณด้านบนของฟักทอง จะเห็นว่าเราระบายสีออกมาเกินแบบจงใจมากๆ เราสามารถลบได้เหมือนเดิมนะคะ ที่เคยทำมา แต่คลิปนี้เราสอนการใช้การตัดออกเนาะ ดังนั้นก็กดค่ะการตัดออก เมื่อกดเข้าไปก็จะเห็นเลยว่าอ๋อสีที่มันเกินออกมาหายไปเรียบร้อยแล้ว จะเหลือแค่สีที่อยู่บนตัวฟักทองเท่านั้น การทำแบบนี้ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นมากๆนะคะ ก็เพราะว่าการตัดออกเป็นเครื่องมือที่ ช่วยให้เราวาดรูปได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องมาคอยลบตาม สีที่มันเกินออกมาจากรูปหรือตรงส่วนนั้นส่วนนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจวิธีการใช้งานของการใช้การตัดออกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย